มาดูข้อ 5 ครับ นะข้อ 5 เขาถามเรื่องมุมระหว่างเวกเตอร์ นะครับ ถ้าจะต้องลงมือทำกันจริงๆแล้วนะครับ มีเฉพาะข้อคอควายเท่านั้นที่ต้องลงมือทำ กอไก่กับขอไข่เนี่ยไม่น่าจะต้องลงมือทำ นะน่าจะมองแล้วตอบได้เลย อ่ะทำอย่างไร กอไก่ เขาบอกว่ามุมระหว่าง 3u กับ 3v นะครับต้องมีขนาดเป็น 3 เท่าของมุมระหว่าง u กับ v มั่ว ถ้าคนเข้าใจมองดูก็รู้แล้วครับว่า ต้องเท่ากัน ทำไม อ่ะเด็กๆดู สมมุตินี่เวกเตอร์ u เดี๋ยวกันนะ ขออนุญาต วาดเล็กหน่อย สมมุตินี่เวกเตอร์ u นะครับแล้วนี่เวกเตอร์ v แล้วมุมเนี่ยกลางเซตา นะครับ 3u ก็คือเวกเตอร์ที่เหมือน u ทุกประการเพียงแต่ใหญ่เป็น 3 เท่าทิศทางเดียวกันเลยหนูก็ up size มาดิ นี่ สีแดงเนี่ย1 2 3สีแดงนี่คือ 3u 3v ก็เวกเตอร์ที่เหมือน v ทุกประการ เพียงแต่ขนาดเป็น 3 เท่าของ v เนี่ย 3v เห็นไหม ถ้าหนูเข้าใจเวกเตอร์นะครับ นะว่า 3u ก็คือเวกเตอร์ที่ใหญ่เป็น 3 เท่าของ u แต่ทิศทางเหมือนกัน 3v ก็คือเวกเตอร์ที่ใหญ่เป็น 3 เท่าของ v แต่ทิศทางเหมือนกัน แปลว่าเดิมที u กับ v เคยทำมุมกันเท่าไหร่ 3u กับ 3v ก็ทำมุมกันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามานะครับอย่าหาทำ บอกมุมเป็น 3 เท่ามั่ว นะครับวาดรูปพิสูจน์ให้ดูชัดเจนสุดขอไข่นี่ก็เช่นเดียวกัน นะครับหนูอย่าไปตกหลุมเขาตกหลุมพรางเขา นะข้อสอบ9สามัญเป็น speed test นะลูกนะ30 ข้อนะครับชั่วโมงครึ่ง นะขืนมัวแต่พิลีพิไลเนี่ยไม่ทันแน่นอน ขอไข่ u ลบ v กับ v ลบ u เนี่ยมันก็เหมือนเวกเตอร์ a กับเวกเตอร์ลบ a จริงป่ะหรือเรียกให้เวอร์คือนิเสธ u ลบ v กับ v ลบ u เหมือนกับ a กับลบ a เพราะถ้า a ไปฝั่งไหนก็ตามแต่ ลบ a ก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมที่ a ทำกับลบ a ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ180 องศาหรือพายเรเดียนแน่นอน งั้นมุมที่ทำระหว่าง u บวก v ไม่ใช่ u บวก v สิอะไรนะ u ลบ v กับ v ลบ u ก็เหมือนมุมที่ a ทำกับลบ a เพราะตอบ180ถูกหรือยังถูกแล้ว เห็นไหมครับ บอกแล้วกอไก่กับขอไข่ถ้าเข้าใจ มองแล้วตอบได้เลย คอควาย อันนี้แหละเริ่มซีเรียส อยากหามุมระหว่างเวกเตอร์คู่ใดให้หนูจับเวกเตอร์คู่นั้น dot กัน หนูอยากหามุมระหว่าง u บวก v กับ u ลบ v หนูก็ u บวก v dot กับ u ลบ v นะครับ เดี๋ยวทวนสูตรก่อน จำได้ปะ อยากหามุมระหว่างเวกเตอร์ใช้สูตรที่มีมุมครับ u dot v ขนาด u ขนาด v cos theta นะใครบอกไม่เคยเรียนสูตรนี้ นะแสดงว่าหนูไม่เคยเรียน dot product นะครับเพราะฉะนั้น u บวก v dot กับ u ลบ v ก็เป็นขนาด u บวก v ขนาด u ลบ v cos theta เซตาเดียวกันเหรอพี่ไม่ใช่เซตาเนี่ยคือมุม ระหว่าง อะไร dot กันนะ u กับ v dot กันก็เป็นมุมระหว่าง u กับ v งั้นเซตาตัวนี้คืออะไรเซตาตัวนี้ก็ต้องเป็นมุมระหว่างอะไร อะไร dot กันนะ u บวก v กับ u ลบ v เข้าใจไหมครับ ย้ายข้างให้ดีพี่จะได้ว่า cos theta เท่ากับ u บวก v dot u ลบ v นะตรงเนี้ยการ dot ทำได้เหมือนกับการคูณพหุนามก็เหมือนหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังก็เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง หารด้วย ขนาด u บวก v คูณขนาด u ลบ v อ้าวฐานเปล่า ไม่งงนะลูกไอตัวเนี้ย นะหน้ากำลังสองเนี่ย ลบหลังกำลังสอง ตัวเอง dot ตัวเองเป็นขนาดตัวเองกำลังสอง นะ u dot u ก็เป็นขนาด u กำลังสอง v dot v ก็เป็นขนาด v กำลังสอง นะตอนนี้พี่ได้ cos theta มาเท่าดีละ น้องไปดูครับ โจทย์บอกว่าขนาด u ไม่เท่ากับขนาด v เกิดอะไรขึ้น แทนเข้ามา3จุดคว่ำหัวลงอ่านว่าเพราะว่าขนาด u ไม่เท่ากับขนาด v เพราะฉะนั้นขนาด u กำลังสองก็ต้องไม่เท่ากับขนาด v กำลังสอง เพราะฉะนั้น2ก้อนนี้ไม่มีทางเท่ากัน ถ้า2ก้อนนี้ไม่มีทางเท่ากันก็จะส่งผลให้ cos theta ไม่มีทางเป็นศูนย์ ฟังทันปะ เศษส่วนจะเป็นศูนย์ได้มีกรณีเดียวเท่านั้น คือเศษเป็นศูนย์ ทันปะฟังช้าๆนะเศษส่วนจะเป็นศูนย์ได้มีกรณีเดียวเท่านั้นคือเศษเป็นศูนย์ งานนี้ขนาด u กำลังสองไม่เท่าขนาด v กำลังสองแปลว่า cos theta ไม่มีทางเป็นศูนย์ ไปต่อครับความรู้ตรีโกณ cos อะไรได้ศูนย์ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก cos กี่องศาครับได้0 cos บางคนทำนิ้ว <laughs> แล้วแต่นะครับแล้วแต่ถนัด cos อะไรครับ cos กี่องศาได้0 cos 90ในเมื่อ cos เซตาไม่มีทางเป็น0แปลว่าเซตาก็ไม่มีทางเป็น90นะบางคนบอกไม่ใช่พี่270ด้วยนะไม่ต้องมุมระหว่างเวกเตอร์เอาไม่เกิน180นะครับจบ พอฉันบอกว่ามุมระหว่าง u บวก v และ u ลบ v มีขนาดเป็น90องศาเป็นไปไม่ได้นะพิสูจน์ให้ดูแล้วนะเพราะขนาด u กำลังสองไม่มีทางเท่าขนาด v กำลังสองแปลว่า cos เซตาไม่มีทางเป็น0 cos เซตาไม่มีทางเป็น0แปลว่าเซตาไม่มีทางเป็น90จบตอบถูกขอไข่เพียงข้อเดียวพอได้ไหมกอไก่กับขอไข่เนี่ยอย่าให้เห็นใครไปแสดงวิธีทำนะตีเลยนะตีมือเลยนะอ่านปุ๊บต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจดูรูปภาพที่หนึ่งประกอบนะครับอ้าวผ่านไป